กล่าวกันว่าฟุตบอลเป็นวัฒนธรรมนะครับและวัฒนธรรมก็หลากหลาย ซึ่งเราจะสามารถเห็นได้ว่าสโมสรฟุตบอลในแต่ละแห่งล้วนมีจุดเด่นของตัวเอง มีประวัติความเป็นมาเกี่ยวกับต้นกำเนิดและสถานที่ที่พวกเขาก่อตั้งขึ้นดำเนินตามวิถีชีวิตของผู้คนภาษา และก็กิจกรรมของสังคมนั้นๆ เริ่มกันง่ายๆครับ เช่นชื่อสโมสร ตัวอย่างมีมากมายครับที่สโมสรนั้นตั้งชื่อตามเมืองที่พวกเขาถือกำเนิด บางเมืองมี2ทีมใหญ่ แล้วก็ต่างใส่ชื่อของเมืองลงไปในชื่อของสโมสรของตัวเอง อย่างเช่นเรอัลมาดริดกับแอตเลติโกมาดริดครับ กระนั้นก็ตามครับ โดยปกติแล้วหากสโมสรหนึ่งใช้ชื่อเมืองไปแล้ว อีกสโมสรหนึ่งก็มักจะไม่ใช้ชื่อตาม แต่หันไปใช้อีกชื่อหนึ่งแทน ที่กล่าวมาข้างต้นก็คือกรณีของ2ทีมจากเมืองหลวงแห่งแคว้นอันดาลูเซีย เมื่อสโมสรเซบียาเลือกใช้ชื่อเซบียาฟุตบอลคลับไปแล้ว แล้วเรอัลเบติสล่ะทำไมถึงใช้ชื่อว่าเรอัลเบติส และคำว่าเบติสนั้นมีที่มาจากอะไร วันนี้เราจะมาทำความรู้จักที่มาของชื่อสโมสรเรอัลเบติสกันแบบเต็มๆครับ เรอัลเบติสเป็นหนึ่งในสโมสรที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่โดดเด่นอย่างมากของสเปนนะครับ โดยไม่ต้องมองไปอื่นไกลเลย เริ่มต้นจากฉายาของพวกเขาเบดีบลังโกส เบดีบลังโกสเป็นการรวมเอา2คำเข้าด้วยกันครับ ก็คือเบดีที่มาจากคำว่า verde ที่แปลว่าสีเขียว ส่วนบลังโกสนั้นก็แปลว่าสีขาว ซึ่งทั้งสองเป็นสีประจำของสโมสรเรอัลเบติส มีไม่มากนะครับที่สโมสรในลาลีกาจะใช้สีเขียวเป็นสีประจำ ซึ่งที่มาของสีขาวเขียวของพวกเขาก็คือสีธงประจำแคว้นอันดาลูเซียนั่นเองนะครับ ส่วนชื่อเบติสนั้นมีที่มาจากแม่น้ำสายหลักนะครับของเมืองเซบียา แม่น้ำสายหลักของเมืองเซบียาปัจจุบันมีชื่อว่ากวาดันกีบี แต่ทว่าในยุคสมัยของจักรวรรดิโรมัน มันมีชื่อเรียกว่าแม่น้ำเบติสครับ ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของเมืองเซบียา เห็นไหมครับ เบติสถึงแม้ว่าจะถูกชิงคำว่าเซบียาไปก่อน แต่พวกเขาก็เลือกแม่น้ำซึ่งเป็นแม่น้ำที่เป็นต้นกำเนิดของการก่อร่างสร้างเมืองเซบียา เรียกได้ว่าลึกกว่าอีกครับ ส่วนคำว่าเรอัลนั้นความหมายก็คือราชวงศ์หรืออะไรที่เกี่ยวกับราชวงศ์ ซึ่งคำว่าเรอัลนี้สโมสรเรอัลเบติสนั้นได้รับพระราชทานมาจากกษัตริย์อัลฟองโซที่ 13 นั่นเองนะครับ อย่างไรก็ดีครับ ที่มาของชื่อสโมสรเรอัลเบติสยังไม่หมดแค่นี้ครับ ถ้าผมเล่าแค่นี้ไม่ใช่เจมส์ลาลีกาครับ ถ้าเอาชื่อเต็มๆของสโมสรแห่งนี้ครับ จะต้องเรียกว่าเรอัลเบติสบาลอมปีครับ คำว่าบาลอมปีคืออะไร มีที่มาอย่างไร คำว่าบาลอมปีนั้นเป็นการรวมเอา2คำในภาษาสเปนเข้าด้วยกันก็คือคำว่าบาลอนนะครับ B A L O N นะครับที่แปลว่าลูกบอลกับคำว่า P P I E นะครับที่แปลว่าเท้าครับพอจะเก็ตแล้วใช่ไหมครับ ต้นกำเนิดของคำนี้ก็มาจากคำว่าฟุตบอลในภาษาอังกฤษนั่นแหละครับเมื่อกีฬาชนิดนี้แพร่หลายเป็นที่นิยมในสเปนชนชาติสเปนที่มีความภาคภูมิใจในภาษาของตัวเองเหลือเกินก็พยายามครับที่จะคิดคำศัพท์เรียกกีฬาชนิดนี้ในแบบฉบับของตัวเองก็เหมือนกับที่พวกอเมริกันเรียกฟุตบอลแบบอังกฤษว่า soccer นั่นแหละครับบุคคลที่คิดคำว่าบัลลอมปีขึ้นมาก็คือนายมาเรโนเดกาเบียเป็นนักข่าวของหนังสือพิมพ์เอลอิมปาเซียนในกรุงมาดริดนะครับโดยเขาเริ่มใช้คำนี้เขียนลงในบทความเมื่อวันที่ 1 สิงหาคมปี 1908 ก่อนที่จะถูกบันทึกไว้ในพจนานุกรมราชบัณฑิตยสถานของสเปนในปี 1927 ส่วนสาเหตุที่คำว่าบาลอน B A L O N ที่แปลว่าลูกบอลทำไมพอมารวมกับคำว่า P P I E นะครับที่แปลว่าเท้าแล้วทำไมตัว N ในตัวท้ายครับถึงต้องเปลี่ยนจากตัว N มาเป็นตัว M แล้วก็ต้องออกเสียงว่าบาลอมปีแทนที่จะออกเสียงว่าบาลอนปี ตรงนี้ก็มาจากหลักภาษาสเปนนั่นเองนะครับตามหลักของภาษาสเปนเมื่อตัว N นะครับมาชนกับตัว P หรือตัว B ตัว N นั้นจะต้องเปลี่ยนรูปครับมาเป็นตัว M นั่นก็คือคำอธิบายนะครับจากบาลอนทำไมถึงเป็นบาลอมครับปัจจุบันคำว่าบาลอมปีในภาษาสเปนไม่มีใครเรียกกันแล้วนะครับทุกคนเรียกทับศัพท์กันหมดว่าเป็นฟุตบอลเพียงแต่ว่าการเขียนคำว่าฟุตบอลในภาษาสเปนนั้นก็จะเขียนว่า FUTBOL ไม่ใช่ FOOTBALL แบบอังกฤษครับ และนั่นก็คือทั้งหมดครับที่มาของชื่อสโมสรเรอัล เบติสบาลอมปีทีมที่แม้ว่าจะถูกคู่อริใช้ชื่อเมืองแซงหน้าไปก่อนแต่ก็สามารถตั้งชื่อของตัวเองได้อย่างมีความหมายลึกซึ้งครับ